สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินต้มปลา แกงปลาใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่ใบแมงลักค่ะ หอมๆค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับสาวอลันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆนำกันทั่วทุกมุมโลกเด้อค่ะ มาค่ะ มาพี่น้อง แกงวุ้นเส้นจ้ะ สาวอลันสอด ถ้าใส่ปลากระป๋องก็แฮงแซ่บเด้อจ้ะเด้อ โอ้ ลืมมัดผมอีกแล้วพี่น้อง ลืมเลยเด้อค่ะ คนชอบมัดผมทานข้าว ขอโทษเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาค่ะ อร่อยน่าทานมากค่ะ แซ่บอีหลีเด้อค่ะ มาเด้อ อ๋อ อย่างอื่นเขาบ้าง ต้มใส่ปลาจ้ะ ปลาเนื้อขาว ปลา แซ่บๆ โอ้ย จะมันซุนในเจ้าของเนาะพี่น้อง ผมเสียให้เจ้าของได้บ่เนี่ย จ้างมัน สร้างเนาะพี่น้อง ข้าวอร่อย แมงลัก แมงลักหมู่บ้าน ตัวช่วยค่ะพี่น้อง ตัวช่วยที่ดี ต้มใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็หัวหอมขิงไข่นี่แหละค่ะ แกงลาวๆบ้านเรา แกงภาษาอีสาน ทางอีสานบ้านเรา มะขาม ผมก็ได้เนาะพี่น้อง ก็เหลือใจเนี่ย ให้หยุดกล้องก็จั่งได้อยู่กินแล้วเนาะค่ะ หยุดแล้วค่ะ เนื้อปลาหวานหวาน แซ่บ สาวรันเป็นคนกินข้าวเร็วแบบนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เพราะว่าเมื่อก่อนสาวรันจะเป็นคนที่ทำงานแข่งกับเวลาค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆแหน่เด้อค่ะ สาวสาค่ะ สาวสากินแซ่บค่ะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ยังเว้าบ่คล่องเด้อค่ะพี่น้อง ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะ จั่งใดสาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้คล่องชื่อใหม่ค่ะ สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายนะคะ